สบายดีเมิดทุกคนมือนี่สาวเสียงขวางจะพาทุกคนมาเฮ็ดปอดแห้งหมูเอือบสมุนไพรไว้กินดนนั่นเองเนาะก่อนอื่นเมื่อเนาะเขาก็จะนําปอดหมูของเขามาล้างน้ําให้สะอาดก่อนแล้วเนาะหลังจากนั้นเขาก็จะมาหั่นปอดหมูของเขาให้เป็นสิ้นสิ้นเนาะตามความมักเลยว่ามักน้อยหรือว่ามักง่ายเนาะทุกคนหรือว่ามักซอยแบบเดือกันแลวแต่เจอมักของแต่ละคนนั่นเนองเนาะ ซอยแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าปอดหมูของเหาจะมืดพุ่นแล้วเนาะทุกคนหลังจากนั้นเหาจะมาเตรียมส่วนประกอบที่จะเสิร์ฟกับปอดหมูแห้งของเฮ่ากันเลยเนาะนั่นก็จะมีหัวสิงข่ใบมะกรูดพริกแห้งแล้วก็มีหัวกระเทียมแห้งพร้อมด้วยหัวหอมแดงนั่นเองเนาะทุกคนบัดนี้เหาก็จะมาตำส่วนประกอบทุกอย่างให้เข้ากันเนาะทุกคนแล้วก็เติม เกลือผงสุรดและการน้ำตาลลงไปตามความมักเนาะทุกคนถ้าผู้เดิมมักรสหวานกาบบเซอร์ก็ได้นะ้นนำตาลหลังจากที่ตำได้ละเอียดแบบนี้แล้วเหาก็จะนำมาผสมเซอร์กับปอดหมูที่ว่าเหาเตรียมไว้แล้วเนาะทุกคน เฮาจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันละเอียดเนาะทุกคนเพื่อว่าให้ปอดของเฮามีความแส่บซ้อย หลังจากที่เข้ากันละเอียดแบบนี้แล้วเฮาจะนำปอดของเฮามาเสียบใส่ไม้แบบนี้เนาะทุกคนเพื่อที่จะนำไปตากแดดให้ปอดของเฮาแห้งเนาะสำหรับการตากแดดก็จะตากประมาณ1นึหาสองมือจนกว่าปอดของเฮาจะแห้งเนาะทุกคนแล้วแต่ความเหมาะสมเนาะ หลังจากที่ตักได้ส่งมือปอดของเหาก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะทุกคนและปอดของเหาก็จะแห้งได้ที่ละนอตอนนี้เฮาก็จะนําปอดของเหาไปนึ่งก็เนาะทุกคนสําหรับเวลาที่ว่าเหาใส่นึ่งก็จะใส่อยู่ประมาณ30นาทีหลังจากที่นึ่งสุกแล้วเหาจะนําปอดของเหามาทอดได้แล้วเนาะทุกคนเพื่อกินกับข้าวเหนียวฮอนๆอนเนาะเส่บขนาดเข้ากันอำำ่ำรำ บานนี้กะถือว่าพร้อมเสิร์ฟกินกับข้าวเหนียวฮนฮนกันได้ล้วเนาะทุกคน